ขับรถแม่มันจะไหนมันขากูทางอ้อมตัว พี่มาถอย รถถอยใส่เกียร์ถอยนะ เอาจ้างใดจ้างเอาสินกระโปรงกูมานุง กูคือแก้ไว้หัวบอลพุ่น โอ้ยสัวซ้ำน้ำมาก่อนเนาะปัดของเจ้าของคือบนุงหาไล่เลียดมึงของมึงไปยุใส โอ้นี่อยู่ในกระเป๋ากูมาตัวใดเอามาล่ะ
พระเจ้าตัวไพ่มาก
จี้ หากินนี่ของเจ้าของนี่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  หากินแม่มึง ใส่ ของกูก็
ลงมาเร็ว
มันมาถือหัว พี่ หัวมันอยู่ทางใต้พี่พี่พี่ตีมันในเบียงนี่นี่นี่ตีออกในเบียงนี่นี่นี่ มันหัวหนึ่งมันคือหัวจักตายมันแท้ พุ่นน่ะตีออกกันล้มหดหัวพุ่นตัวพุ่นอ่ะ สัวซ้ำน้ำมาก่อน
ลงมาเร็วยาดาต้องอะไร
สิพาตั้งเลี้ยงอีลานนี่ ใส่สูตรเขาก็เป็น คณะท่อนตัว
สุดทีม เจ้ากับป้าไฟเนี่ย ใส่เร็วๆอย่างไรลูกไพ่นะ นั่นน่ะ ป้าดเมีย หุ่นเจ้าวันเนี้ย บุยเซฟเป็นเซฟนะคะ เมีย ยางโซ่ตัวแม่ยางโซ่ ยางโซ่ ครบทีมแล้ว
ครบทีมแล้ว
ห่วย มันแมนบ่ล่ะอัน
รับงานรถบันเนี่ย
พยองมันแมนบ่ล่ะ
อืมแมน
สิแยกวงมันบ่แมนเด้
เดี๋ยวสิมาแมนเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าคือยืมเงินแม่นกเจ้าติดหนีแม่นกเด้
ว่ายกูเป็นหนี้คนกูไม่เคยใช่หรอก
เอาก็เป็น
ว่ายกูยืนได้ซ้ำกูรับได้แล้วนะ
คือเป็นยังสั้นคือสิบ่ใส่
เป็นสั้นแล้วมันนิสัยของกูไว้
เราบ่ให้แล้วเดี๋ยวเจ้าติดหนีเรา
แห้งเพิ่นสิได้ยิน
ในเงี้ยกันไม่ไปฟ้องเอาศาลพระภูมิพุ่น
ติดหนีเราเจ้าจะบอกว่า
เป็นหนี้กูก็ไม่ใช่หรอกให้มันมาก
พยง
โอ้
เก็บบ่ล่ะ
ว่าเก็บได้ไหมสุกกูแห้งก็ได้
เอาผู้ใดล่ะสุกแล้ว
เจ้านั่นละ
ไม่นก
เอา
ไปได้ไหนขึ้นมาสู่พ่อยองนี่ฮะ
แม่สุกแล้วบ่เหิง
มาหัน
สุกจังไรแม่ยืนอยู่พี่
โอ้ยืนที่พูดคอยที่ล่มกัน
เอาเจ้าล่มเอง
เออ หาว่าขัน
เจ้าล่มเองถามพี่น้องเบิ่งแม่นี่พยานหลายคือหยังนี่
ถามพี่น้องก็ได้แม่นบ่พี่น้องแม่น้องสุกข่อยบ่สุกนั่นได้ยินบ่หูได้ยินบ่
สุกอีหลีอ่ะอ่ะสุกแล้วก็บ่กล้ายอมรับแม่นบ่
บ้า
เอา จังใดจังสิหูว่าข่อยสุกเจ้าตาบอด
เอ้าคิดว่าไว้เนาะ
เก่งหมดครอบครัว
เก่งแล้ว
ป้าติโทษก็ได้ยินแล้ว
ไม่ยังแม่
ยืมเงินข่อยว่าสิบ่ใส่ว่าสั้นซ้ำก็นำสิพากันแยกวง
สิตั้งวง
ผู้ใดล่ะคือจังว่าเจ้าของดังคักดังแน่แท้
นี่แล้วอยู่รอนี่ละสามตัวนี่ละ
อย่ามาสามโตสาม
สามตัว
สาม
คนสาม
สามคน
โอ๊ยเป็นไปไม่หรอกแม่ แต่ข้าเจ้าสีว่าไปบ้านจะได้กันแต่สู่เสียงอีสานน้ำบ่ได้หรอกเพราะว่า
มันบ่แม่นตั้งง่ายจังสันดอกตั้งวงหานาฝ่ายเสียง
เออ
ไม่เอา
อีสานน่ะสามร้อยสี่ร้อยคน
เออ
สามสิบกว่าปีพุ่นน่ะสัวสิมาฮอดป่านนี้
โอ้ยสามร้อยอย่างน้อตั้งยากของน้อวงซื่อๆตลอดจักรยานไม่รอดเดียวมันยังเป็นวงได้
เออ
มันบ่แม่นวงล้อ
ไม่เอา
อันนี้วงหมอลำวงดนตรีต้องเข้าใจบ่
เอาจะคุยเสียงอีสานมีอย่างเรียงร้านมีเบิร์ดล่ะครับ
เอาเอาที่เอาเอาซับนี่กับพ่อเอาซับนี่กับพ่อว่าจะเป็นต้องเอามากไม้ไกลกล่องเอาโคศกเนี่ยนี่โคศกเสียงอีสาน
โคโซ
โอ้
เนี่ย
เอาข้อสองก่อน
อืม
โคโซก็มีคือกันเลี้ยงอีร้าน
เอาไปทีละอย่าง
ใส่
ฮะเอาโคโซออกมา
แต่โคโซเข้า
โคศกเรียกอีสานใส่
มา เร็วๆสิพาไปอยู่เรื่องอีหลาน
เอ๊ะ
มาแล้ว
เอา
บ่ต้องไปเอาไก่ดอกโคตรก
เนี่ย
ใครล่ะ
ว่าโคโซกับเมียมัน
ฮะ
เมีย
โคศก
เนี่ย
เมียข้อสองตีนั่นน่ะ
เออกันนั่นล่ะมึงจะ
ว่า
เอา
ว่าเอวมันอยู่ใส
เอาขึ้นมายัดเยียดกันแถวบ้าน
เอาเอารอดเอารอด
อีนี่เราเป็นแม่จำฝนบ่ตกว่าหันก็ย้อนมันนี่ละ
โอ้
ยังว่าเถอะบางแรงกันฝนกำลังฝนบอลิ้นล่มมาบ่อยจำฝนลิ้น
ว้า ว้าเป็นยังไงครับแน่นอนบอก
อันธรรมดาเสียงอีสานก่อนสิรินสิมีพ่อใหญ่หลอดเราสิบอกก่อน
บักมอดตัวหันน่ะ
มาแล้ว
มันสิข้อสกอีหยัง
ก็ส่งแล้วครับป้าจะดูถูกกับปานนั้นไหม
เออ
เสียงว่าสั่นโอ้ยสุดยอด
เสียใจเด้อเสียงพ่อใหญ่หลอดแหงเสียงมีอำนาจ
อืม
เสียงยามนาจ
อืม
เออ
ทั้งนี้มีหอดยโสธร
มันจังหวัดเหรอเด้หัวหน้า
กระทั่ง
เอาลองลองเทสเสียงมั้ง
เอาเทเสียงมึง
Test
พูดอะ
เอา เจ้าแลนจังพอยง
ย่านพอหลอด
มันโมเมนต์พอหลอดเสียงบักมอด
ฮะ
เสียงบักมอด
เอามาให้คือทางแม่มึงแทกกันนะ
ว่าคือกันไอ้คนมันจียับ
กูก็ตื่นไว้เหรอ
โอ้
พี่น้องครับนี่ผ่านอันโฆษณามาแล้วครับอัสปอร์ตโฆษณาต่างๆเป็นเพิ่นละเนี่ย
ขี่คุย
โอ้
บอกคุยซื่อๆโฆษณาลองโซ่เลย
ลองโฆษณาเบิ่ง
โฆษณา
อ่าโซ่เสียง
อ่ะพ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่ด้านหน้าด้านไหนสนใจซื้อหาโอ่งตรามังกรไว้ใส่น้ำดื่มกันนะโอ่งโอ่ง
โอ้ ย <laughs> มันโมเมนโฆษณาโอ้
โฆษณาอีหยังสั่น
โฆษณาคอนเสิร์ตต้านภัยยาบ้า
เออ
คอนเสิร์ตเลียงอิลานผู้นำทีมก็คือปอยฝ้าย
ดี
เออ
บ่ยากบ่ยาก
ยิ่งใหญ่อลังการเลียงอีลานมินิมาร์ท
เพราะว่าเป็นร้านขายฮอน
มันโมเมนร้านค้าดิ
เฮ้
มันเทิงศิลป์อิหยังก็ว่าไป
ยิ่งใหญ่อลังการเลียงอีลานอินคอนเสิร์ต
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ท่านจะได้พบกับกองคารวาบันเทิงมากกว่าสี่ชีวิต
โอ้เสียงอีสานพี่จีลอยหาลอย
ว้าย แม่มันเสียวหัวไหมดิ คือหาวแท้ เอ้า เอ๊ะหมาดิ
ว้าว
ไป
ปุ่นก็
ต่อต่อต่อ
ว่าไป
ชุดไฟแสงสีเสียงเวทียักษ์ใหญ่ไม้แผ่นเดียว
เสียงอีสานแปดสั้นเก้าสั้นไม่แพ้เดียว
ว้าย มาห้องไปตายเอ้าเถอะนะ อยู่ซื่อๆนี่เดี๋ยวเขาโฆษณาอยู่อ่ะต่อต่อต่อ
ว่าไป
ท่านจะได้พบกับผู้นำทีมงานไอ้หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดจากจังหวัดหนองคาย
โอ้
เป็นลูกชายหัวฝีหัวหนองของคุณแม่ใหญ่จันทร์
ว่ามันจะเก็บกับ
โอ้ตายซะ
หัวแก้วหัวแหว
มันหัวฝีหัวหนอง
น โอ้ยมันมาเป็นตะกี้เดียนหัวฝีหัวหนองวะนี่แม่
หัวแก้วหัวแหวนหัวแก้วหัวแหวน
กูเน่าปะนั่นติ
โอ้
หัวแก้วหัวแหวน
โอ้
เอาไหม
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ใหญ่จันทร์
เออ
และคุณพ่อใหญ่
เอาละเอาละเอาตาแม่กับพ่อเราเจ้าพ่อต่อเด้อ
จัก
มันมันมันหลายพูดเออพ่อ
คนแรกที่
เจ้าของฉายาพระเอกน้อยปอยฝ้ายมาลัยพร เจ้าของผลงานเพลงตลกอกหักอลือลั่นสนั่นฟ้า และพี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับชุดใหม่ล่าสุดชุดสีซอให้ควยฟัง
โอ้ย
ยังยัง ป้าบเขาตีเดียวเนี่ย
มือซ้อคนเสา
มือซ่อคนเขา
มือซอคนเศร้า
เออ
อุ้ยอุ้ย
เอากูขึ้นมาผิดหลายหม่องแถว
เอาบ่เป็นหยังเสียงผ่านแล้ว
เออบ่ไปหนังบ่ไปหนัง
ผ่านแล้ว
ซ้อมกันไหม
ไปจับมือนะ
บ่เป็นหยังแก้ไขได้ฮะ
ไปจับมือแฟนเพลงเนี่ย
ที่เอามา
แต่ขนาดท่านนี่จับแต่มือกับพ่อแห้งแล้วจังน้อยก็ได้เงินทอนตัว
มา เออ
เป็นจังไดครับเสียงครับ
แน่นอนวะ
แน่นอนบ่ครับ
เออ
ซ้ำเนี่ย
ยัง
ซ้ำนี่แหละ
บ่ซ้ำนี่แหล้วครับเห็นบ่เสียงอีสานไม่หยังบัดนี้
เออ
ยืนเชเลมาบ่บัด
โอ้ยยืนเคเลมาจังได
ว้า
ภาษาขั้วโศกซ้ำนั่นสาบักมอด
อืม
เขาบ่ทันได้ปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
วุ้ยวุ้ยวุ้ย
เอา
อ้า
ช่วงเวลาต่อไปนี้เขาจะปล่อยลูกแพร่ไปไทย
แม่น
โอ้ เสียงอีสานสิปล่อยลูกแพ้ไหมไทย
เออ
ว่างหันใส่โซไว้หลังห้านท่านบ่
ใส่โสจังไหนมันบ่มาแนวกัดไก่ได้อยู่เนี่ย
<laughs>
เออเขาจิเปิดโตเปิดโตนักร้อง
ที่เปิดตัวนักร้อง
เออ
โอ้ยแต่ใส่สุดเต้นนุ่งน้อยห่มน้อยออกมาเต้นกับว่าเป็นตาเบิงแล้ว ส่วนนักร้องที่เปิดตัวว่าไอ้ไผที่มายืนฟังว่า <laughs>
โอ้ย
หัวยัง
หัวระยะ
สีกปากเด้
ฉีกรอดคันว่าปากกูเป็นปลาแดก
เอาเลยไม่เอาเลย
โอ้ยว่าเป็นเสียกีฬาว่าพูดอยู่กันนะ
จักว่าที่เขาทางใดนั่นก็ได้
บ่ต้องฟังแม่บ่ต้องฟังเอา
เศร้าเศร้าเศร้าเขาทางใดก็สร้างไปเอาเศษเหล็กนี้ซะก่อนนี่เศษเหล็กไผ
เอามาออกเสีย
ป้าดดูถูกแท้จะได้จังว่าเศษเหล็ก เสียใจเด้อรถเลี้ยงอีลานเด้อนี่เด้อ
เออ
ตั้งตอนนี้ก็ดาวเมื่อแปดปีใส่งวดยังบ่เบิดอยู่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
กูมาอยู่นี่กูก็จะได้มาซอยทรงงวดเหล็กนี่ตัวนี่
คิดผิดคิดไม่ได้เด้อเท่ามอดแม่ให้โอกาสเด้อขึ้นมาหาแม่นก
เสียใจบ่มีผู้ใดอยู่นั่งดอก ไม่อยู่นั่งบอกฝ่ายเบิด
โอ้ย เสียใจเด้อเขาบ่ได้เว้าน้ำเด้อปล่อยฝ่ายเด้อเขาเว้าน้ำเท้ามอดเด้อ
โอ้ว่า
อันเว้าพื้นตาโค้งๆตาทำๆจังสิสิไปตายทางใดก็ไปโลด
ปุ้ยขาของลงตาตำทำสิไปทางไหนก็ไปเลย
เออ ไปเลย
จะคุยปานนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสียงอีสานขาดไฟเมื่อไหร่แล้วเธอจะรู้สึก นะ เหนื่อย